พี่น้องเกษตรกรเคยสงสัยไหมครับว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีรหัสสมาชิกของ Join&Coin เราจะได้สิทธิประโยชน์อะไรเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมอีกครับ อันนี้ผมต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าปุ๋ยของ Join&Coin ที่เพื่อนๆกำลังประทับใจอยู่นี้นะฮะหรือว่าสนใจอยู่นี้เนี่ยเป็นสินค้าหนึ่งของธุรกิจ Join&Coin Corporation ซึ่งเป็นธุรกิจเครือข่ายครับ เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆจะไม่สามารถเห็นปุ๋ยตัวนี้หรือสินค้าเหล่านี้ตามท้องตลาดได้เลยนะฮะก็จะมีจำหน่ายให้กับพี่น้องสมาชิกเท่านั้นที่อยู่ใน Join&Coin แนวแนวกับธุรกิจเครือข่ายทั่วๆไปครับ แต่ว่าธุรกิจเครือข่ายของ Join&Coin นี้นะฮะมีปุ๋ยขายด้วย และถ้าเกิดว่าเราเป็นสมาชิกของ Join&Coin เองเนี่ยเราจะได้สิทธิประโยชน์อะไรบ้าง อันดับแรกเลยก็คือเพื่อนๆจะได้ซื้อในราคาที่ถูกลง เพราะเราเนี่ยมีราคาทั่วไปกับราคาสมาชิก อย่างที่สองนะฮะพอเรามีรหัสสมาชิกแล้ว เพื่อนๆจะมีสถานะเดียวกับผมเลยครับเพื่อนๆสามารถที่จะต่อยอดรหัสสมาชิกของเพื่อนนี้นะฮะไปในทิศทางไหนก็ได้อ่ะอาจจะซื้อสินค้าใช้เฉยๆก็ได้เหมือนกัน แล้วก็มีสิทธิ์ในการไปใช้บริการตามสาขาต่างๆที่อยู่ใกล้บ้านเพื่อนๆนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ในเขตอำเภอเมืองแต่ละจังหวัดเพื่อนๆสามารถที่จะไปใช้บริการได้เลย โดยใช้รหัสสมาชิกของเพื่อน หรือโดยใช้บัตรประชาชนของเพื่อนก็ได้ เขาก็สามารถเช็คได้ครับว่ารหัสสมาชิกของเพื่อนเนี่ยเป็นเลขอะไร อย่างที่สามครับ เราสามารถสะสมคะแนนจากการซื้อสินค้าของเพื่อนได้ทุกชิ้นเลยนะฮะ เนื่องจากสินค้าเหล่านี้มันเป็นสินค้าหนึ่งในธุรกิจเครือข่าย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะมีคะแนนครับ เราอาจจะเรียกว่า พี วี คะแนนสะสม แล้วคะแนนสะสมเหล่านี้นะฮะก็เอาไว้ปันผลตามแผนการตลาดของ Join&Coin อันนี้จะลงลึกในเรื่องของแผนและ มันจะเข้าสู่อีกหนึ่ง step ไม่ใช่เพียงแค่ซื้อกินซื้อใช้แล้ว แต่ตัวนี้นะฮะจะเริ่มพัฒนารหัสสมาชิกของเราให้กลายมาเป็นผู้ขายหรือเป็นนักธุรกิจได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนเพิ่มนะฮะ เพื่อนๆสมัครครั้งเดียว สิทธิประโยชน์นี้จะใช้ได้ตลอดชีพครับ และเพื่อนๆสามารถจะพัฒนาจากผู้บริโภคจนนำไปสู่การเป็นนักขายนักธุรกิจและสร้างรายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางได้ด้วย ถ้าเพื่อนๆอยากจะซื้อกินซื้อใช้เฉยๆ อันนี้คือสิทธิประโยชน์นะฮะ ก็คือไปซื้อได้ที่สาขาก็ได้ ติดต่อบริษัท Join&Coin โดยตรงก็ได้ แล้วก็มีคะแนนสะสมเป็นคะแนนส่วนตัวของเพื่อนเอาไว้ปันผลตามแผนการตลาดเพื่อเป็นการสร้างรายได้อีกหนึ่งช่องทาง ด้วยคอนเซ็ปต์ที่ว่าเปลี่ยนทุกๆรายจ่ายให้กลับมาไปรับเพียงแค่เปลี่ยนที่ซื้อส่วนใครที่อยากจะไปต่อครับ อยากเป็นนักขายเพื่อนๆสามารถที่จะไปซื้อสินค้าในราคาสมาชิกเหล่านี้ได้ และนำไปจำหน่ายในราคาขายปลีกได้กำไรส่วนต่างนั้น เพื่อนๆก็เก็บไว้เป็นกำไรรายได้เสริมสำหรับเพื่อนๆ ซึ่งการขายเนี่ยมันไม่ต้องตื้องอขอขายไม่ต้องเร่ขายของใดๆทั้งสิ้นนะฮะเพราะว่ารหัสสมาชิกของ Join&Coin นี้ฮะสมัครครั้งเดียวตลอดชีวิตอย่างที่ผมบอกไป และไม่มีการบังคับรักษายอด ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมรายเดือน ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมรายปีอีกด้วย เพื่อนๆอยากจะใช้สินค้าอะไรเพื่อนๆไล่ลองใช้ได้เลยครับ สินค้า Join&Coin เป็นสินค้าที่ดีมีคุณภาพ เพราะฉะนั้นพอเราแนะนำบอกต่อ เราก็มีเป็นการแนะนำบอกต่อสินค้าที่ดีมีคุณภาพไปด้วย ลูกค้าเขาก็จะประทับใจครับ ไม่มีการกลับมาด่าเราแน่นอนครับว่าสินค้าห่วยแตก ซึ่งสินค้าของ Join&Coin ไม่ได้มีเพียงแค่ปุ๋ยอย่างเดียวนะฮะ ยังมีมากกว่า สามหมื่น รายการครอบคลุมทุกด้านของการใช้ชีวิตเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภค ความงามสุขภาพ การเกษตร รถยนต์ เกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้า มีหมดเลยครับเพื่อนๆลองเข้าไปเช็คข้อมูลในส่วนนี้ได้ ผมไม่พูดในคลิปนี้นะ เพราะมันจะเยอะมากๆเลย ในส่วนนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะนำไปทำการตลาดได้นะฮะ ตามรูปแบบที่เพื่อนๆถนัดเลย อาจจะขายของแบบขายตรงๆ ขายตรงๆ หรืออาจจะไปใช้วิธีการคือแนะนำบอกต่อ หรือจะใช้วิธีการคือทำคลิปวิดีโอสร้างรายได้เสริม ใครอยากจะหารายได้เสริมรายได้เพิ่ม มีช่องทางอยู่แล้วแต่ไม่มีสินค้าไม่รู้จะขายอะไรดี ไม่รู้ว่าถ้าเกิดเราจะไปทำสินค้าเองที่ดีมีคุณภาพเนี่ยมันต้องลงทุนเยอะ นี่แหละ Join&Coin มีสินค้าให้แล้วเป็นวัตถุดิบ เพื่อนๆสามารถที่จะเอาสินค้าที่มีคุณภาพเหล่านี้ที่การันตีโดยธุรกิจ Join&Coin เนี่ยเอาไปทำการตลาดได้เลย สินค้าของ Join&Coin ไม่แพ้สินค้าที่อื่นเลยครับ เพื่อนๆลองใช้ดีแล้วประทับใจเพื่อนๆสามารถที่จะแนะนำบอกต่อได้ จริงๆแล้วนะฮะธุรกิจหรือสินค้าของ Join&Coin ตัวนี้นะฮะเราสามารถที่จะขายได้ด้วยการแนะนำบอกต่อนะ ซึ่งการแนะนำบอกต่อก็คือเราต้องใช้ให้ได้ผลดีนะฮะ เราใช้ปุ๋ยใช่ไหมครับ เพียงแค่เราใช้ปุ๋ยแล้วผลลัพธ์ออกมาดี เดี๋ยว เดี๋ยวเกษตรกรข้างบ้านเราเขามาถามเอง พอเขามาถามปุ๊บเขาจะไปซื้อที่ไหนล่ะ นอกจากซื้อที่เรา เห็นไหมครับ เราสามารถทำได้ เราสามารถที่จะพัฒนาจากลูกค้าให้กลายมาเป็นคู่ค้ากับ Join&Coin ได้ด้วยนะ เพื่อจะสร้างรายได้เสริมเพิ่มเติมขึ้นมา step ต่อมาครับ ใครอยากจะสร้างเป็นนักธุรกิจ อันนี้คือเริ่มขึ้นเป็นอีก step นึงนะ ไม่ต้องมาจ่ายตังค์เพิ่มเลยนะครับ ใช้รหัสสมาชิกเดิมนี่แหละครับผม สร้างเป็นนักธุรกิจ คำว่านักธุรกิจคืออะไร คำว่านักธุรกิจก็คือพอเราเริ่มมีลูกค้า เริ่มมีฐานลูกค้าแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะชวนฐานลูกค้าของเราเนี่ยมาสร้างธุรกิจร่วมกันครับ เริ่มจับกลุ่มกันและแทนที่ว่าเราจะขายคนเดียวใช่ไหม อันนี้เราเริ่มขายเป็นทีมงาน ขายเป็นองค์กร ขายเป็นกลุ่มแล้ว เราก็ไป train เขาไปสอนเขาว่าเฮ้ยเราขายยังไง เกษตรกรที่เขาเป็นลูกค้าเราเนี่ยเขาอยากจะมีรายได้เหมือนกับเรา เราก็ไปสอนเขาครับ สมัครสมาชิกให้กับเขา สอนเขา training เขา ทำให้เขาทำธุรกิจนี้เป็นแล้วเขาก็เอาไปแนะนำบอกต่อคนที่เขารู้จักอีกทางหนึ่ง อ้าวแบบนี้คนคนนั้นจะเป็นคู่แข่งเราไหม ไม่ครับ เพราะทุกๆคะแนนที่เขาขายได้ เป็นผลงานของเราด้วยครับ ทุกๆผลงานของเขาที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเรา ถือเป็นผลงานของเราด้วยครับ เปรียบเสมือนตัวเราเองขายของได้ เห็นไหมฮะ ผลงานใต้รหัสสมาชิกของเราทุกคนเลยนะฮะ ถือเป็นผลงานของเราทั้งหมด และเราก็สะสมคะแนนครับ ทีนี้จากที่เราสะสมคะแนนจากซื้อกินซื้อใช้ที่ได้ทีละนิดทีละน้อย เริ่ม step ขึ้นมาเป็นค้าขายอ่าเริ่มมีคนร่วมใช้แล้ว คะแนนสะสมมันก็จะทวีคูณมากขึ้นนะครับ มันก็จะเข้ามาง่ายมากขึ้น แต่ถ้าเกิดเรามีนักขายหลายๆคน คะแนนสะสมมันก็จะเยอะมากขึ้น จากที่เราทำคนเดียวได้ แปดสิบห้า คะแนนอ่ะมีสองคนได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คะแนนอะไรอย่างนี้ พอมีสามคน คะแนนที่รวมกันรวมกันเรื่อยๆเรื่อยๆฮะ มันสะสมเหมือนเหมือนตาน้ำอะฮะ ตาน้ำหลายๆตาเนี่ยมันส่งผลทำให้เกิดแม่น้ำได้ รายได้ของเราก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเพิ่มรายได้ของเราให้มากขึ้นกว่านี้อีกนะฮะ ก็ต้องพัฒนาตัวเองให้เป็นนักธุรกิจ ซึ่งการพัฒนาตัวเองให้เป็นนักธุรกิจ คือการเรียนรู้ครับ ไม่ต้องลงทุนเพิ่มเลย เห็นไหมครับว่า Join&Coin เนี่ยสามารถที่จะทำให้เราเป็นอะไรก็ได้ในธุรกิจนี้ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าซื้อมาขายไปแบบพ่อค้า หรือจะเป็นนักธุรกิจ หรือจะเป็นนักสร้างองค์กร เริ่มพัฒนาเติบโตขึ้นเรื่อยๆ รายได้ของเราก็จะเติบโตเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับ มีโอกาสสร้างรายได้วันละพันสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อหนึ่งศูนย์ธุรกิจเลยนะฮะ และ Join&Coin สามารถที่จะเปิดศูนย์ธุรกิจของตัวเองนะฮะ เป็นส่วนตัวได้สูงสุดถึง สิบห้า ศูนย์ธุรกิจ แล้วก็มีในเรื่องของการขึ้นตำแหน่ง มีรายได้จากการขึ้นตำแหน่ง รายได้จากโปรโมชั่นต่างๆ ที่จะมีให้เฉพาะสมาชิกเท่านั้น และอื่นๆอีกมากมายนะครับ อันนี้เนี่ยคือทำให้เพื่อนๆเห็นภาพกว้างก่อน ส่วนเรื่องของรายละเอียดเนี่ยผมได้ทำคลิปวิดีโอของผมไว้แล้วนะฮะ ใครที่สนใจอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติม อยากจะเข้ามาร่วมทำกิจการร่วมกัน หรืออยากจะเข้ามามีรหัสสมาชิกของตัวเองนะครับ ก็ติดต่อผมได้เลยครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสมัครสมาชิกกับผม เพื่อนๆจะได้ผมเป็นที่ปรึกษาสำหรับเพื่อนๆ โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องเสียเงินเพิ่มเลยครับ เพื่อนๆไม่ต้องเสียเงินเพิ่มครับ ผมจะเป็นที่ปรึกษาแบบฟรีๆให้กับเพื่อนๆครับ ไม่ว่าจะเป็นในด้านไหนก็ตาม การใช้สินค้า การสร้างธุรกิจ การสร้างเครือข่าย โอกาสในการสร้างรายได้ เพิ่มรายได้เสริมของเพื่อน ผมจะเป็นที่ปรึกษา และทีม Elite เอส ซี ก็จะเป็นทีมที่ปรึกษาสำหรับเพื่อนๆด้วย เมื่อเพื่อนๆสมัครสมาชิกกับผม ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะสมัครสมาชิกนะฮะ ก็ติดต่อผมได้นะครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ แล้วผมหวังว่าเราจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันในเร็ววันนี้นะครับ สวัสดีครับ